แม่เลี้ยงเดี่ยวร้องสื่อ ถูกเพื่อนสมัยมัธยมหลอกค้ำประกันเงินกู้ สูญเงินกว่า สามแสน บาท ผู้สื่อข่าวจังหวัดสตูลได้รับการร้องทุกข์จากนางสาวณัฐ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ชาวบ้านควน อำเภอเมืองจังหวัดสตูล หลังถูกเพื่อนสมัยมัธยมที่รู้จักกันในนาม ไฮโซตาต้าโลตัส หลอกให้ค้ำประกันเงินกู้ จนทำให้ต้องแบกรับภาระหนี้สินกว่า สามแสน บาท นางสาวณัฐเปิดเผยว่า เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่เพื่อนขอยืมเงิน ห้าหมื่น บาท โดยอ้างว่าจะนำไปใช้จ่ายค่าเช่าร้านเสื้อผ้าและร้านโทรศัพท์ ที่ห้างใหญ่ในอำเภอควนโดน ซึ่งตนได้นำทรัพย์สินส่วนตัวไปจำนำเพื่อนำเงินมาให้ยืม ต่อมาเพื่อนได้ขอให้ช่วยค้ำประกันเงินกู้นอกระบบ เพื่อนำเงินมาคืน แต่กลับไม่ได้รับการชำระคืนแต่อย่างใด จนปัจจุบันยอดหนี้รวมทั้งต้นและดอกเบี้ยพุ่งสูงถึง สามแสน บาท ผู้เสียหายซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมีภาระต้องดูแลครอบครัวรวม สี่ชีวิตประกอบด้วย พ่อที่ป่วยพิการจากอุบัติเหตุ น้องชายที่เป็นออทิสติก แม่ที่แก่ชรา และบุตรสาวที่กำลังเรียนหนังสือ เธอมีอาชีพเป็นเพียงฟรีแลนซ์ไม่มีรายได้ประจำ จำต้องนำทรัพย์สินในครอบครัว ทั้ง ไอแพด ของลูกสาว สร้อยคอทองคำของแม่ และหัวทะเบียนรถของครอบครัวอีก สามคัน ไปจำนำเพื่อนำเงินมาจ่ายหนี้ ขณะที่ลูกหนี้ซึ่งปัจจุบันพำนับอยู่ในประเทศมาเลเซีย ยังคงใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และจ่ายเงินคืนเพียงครั้งละ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้น ทั้งยังมีการข่มขู่ผู้เสียหายว่าจะดำเนินคดีข้อหาปล่อยเงินกู้นอกระบบ แม้ว่าผู้เสียหายจะได้แจ้งเรื่องต่อศูนย์ดำรงธรรมแล้ว แต่เห็นว่ากระบวนการทางกฎหมายอาจไม่สามารถช่วยเหลือได้มากนัก
คืออยากให้มารับผิดชอบค่ะ ไม่ใช่ว่าบอกว่า ไม่ใช่ว่าแบบ คือเดี๋ยวฉันมาเคลียร์ เดี๋ยวฉันมาเคลียร์ แต่คุณไปเที่ยวสบายใจ ทั้ง ๆ ที่หนี้ยังคาราคาซัง และเราต้องแบกรับอยู่คนเดียว
อืม ตอนนี้น้อง น้องต้อง เอ่อ แบกรับภาระที่เขาเป็นหนี้ทั้ง ทั้งเงินดอกเงินต้นนี่ ที่น้องต้องรับภาระอยู่ตอนนี้เป็นเงินเท่าไรคะ?
ต่อเดือนประมาณสัก ประมาณ สองสามหมื่น ค่ะ
อา ตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึ
ใช่
กับเขา สื่อสารกับเขา อยากจะพูดว่าไง?
ให้มาเคลียร์ค่ะ ไม่ใช่ว่าเอากฎหมายมาอ้างว่าเราปล่อยร้อยละยี่ เราไม่ได้ปล่อยดอก เราไม่ได้ปล่อยอะไร เราแค่ค้ำให้เขาช่วยสำนึกในสิ่งที่ สายแรกที่เขาโทรมาหาเรา แล้วขอความช่วยเหลือเรา แล้วเราช่วยเหลือเขามาตลอด จนกว่าจะ จะมีปัญหาที่ว่าเราไม่อยากจะคุยด้วยกันแล้วอะ คือไม่ใช่ว่าเอากฎหมายมาอ้างว่า ฉันจะฟ้องหมิ่นประมาทเธอ ฉันจะทำนู่น ฉันจะทำนี่ คือแบบช่วยคิดแบบ ความเป็นเพื่อนที่เราให้เขาอะที่ว่า เราให้แบบให้ง่ายๆอะคุณขอสองหมื่นเราก็ให้สองหมื่นคุณขอสามหมื่นเราก็ให้สามหมื่นคุณขอความช่วยเหลือไปให้หาที่จำนำนู่นจำนำนี่เราก็ช่วยทุกอย่าง
นอกจากนี้ทีมข่าวยังพบว่าไฮโซตาต้าโลตัสยังมีการหลอกยืมเงินจากบุคคลอื่นอีกหลายราย แต่ผู้เสียหายรายอื่นยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลต่อสื่อมวลชน เนื่องจากเกรงกลัวการถูกข่มขู่จากลูกหนี้ อย่าลืมกดติดตามส่องใต้นิวทุกช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารจังหวัดสตูล ส่องใต้นิวรายงาน